ก็สวัสดีครับผมชื่อนายธนันท์ชัย ขวัญพิพัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่อว่าบุ๊คเรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิครับ ก็เหตุผลที่เลือกมาฝึกงานที่นี่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมอ่านข่าวของเพจนี้คือแบบว่ามันเป็นเพจที่แบบว่าน่าสนใจนะครับแบบว่ามันอ่านแล้วมันสนุกมากๆมันน่าสนใจดีครับก็เลยแบบว่าอยากที่จะเลือกเข้ามาฝึกงานที่นี่เพื่อฝึกฝนวิธีการแปลของตัวเองให้มันดีและคล่องให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นนะครับการในการทำงานนะครับพี่ๆเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะยิ้มแย้มกันเกือบทั้งบริษัทเลยนะครับเป็นบริษัทที่เป็นกันเองมากๆพูดจาดีแล้วก็ให้คำปรึกษาและให้กำลังใจตลอดเวลาเลยนะครับแบบว่าแทบจะไม่มีแบบว่าการว่าอะไรเลยนะครับแบบว่าเวลาเราทำผิดพี่เขาก็จะคอยแบบตักเตือนให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลานะครับก็ในสุดท้ายนี้นะครับสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาฝึกงานกับที่นี่นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่า บรรยากาศข้างในบริษัทนี้ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็อบอุ่นนะครับมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเราจะทำงานได้ไหมหรือว่าทำงานได้ไม่ดีนะครับเพราะว่า จะมีพี่ๆคอยมาช่วยและชี้แนะเราอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาฝึกงานกับที่นี่นะครับก็อย่าลืมส่งเรซูเม่เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ